ยังอยู่ที่กีฬาในประเทศนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับเวทีโลกด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ทางกลุ่มทุนกลุ่มบริษัท คิงเพาเวอร์ นะครับได้มีการผุดโครงการ Thailand Smile with You ครับเปิดตัวเสื้อใหม่ของ Leicester City นะครับซึ่งเป็นการส่งกำลังใจของคนไทยนะครับสู่คนทั่วโลกครับเพื่อต่อสู้กับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า กลุ่มบริษัท คิงเพาเวอร์ ครับร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการเปิดตัว Thailand Smiles with You ครับยิ้มให้โลกให้โลกยิ้มครับประชาสัมพันธ์ประเทศไทยสู่สายตาชาวโลก งานนี้ได้รับเกียรติจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนายอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท คิงเพาเวอร์ และประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่โรงละครอักษรา คิงเพาเวอร์ คอมเพล็กซ์ถนนรางน้ำครับนายอายวัฒน์เปิดเผยว่าโครงการ Thailand Smiles with You ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้มเป็นหนึ่งในโครงการที่ คิงเพาเวอร์ นำเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและฟื้นฟูเศรษฐกิจส่งกำลังใจจากคนไทยสู่คนทั้งโลกก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกันผ่านการประชาสัมพันธ์ร่วมกับสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีผู้ติดตามกว่า สี่ สี่พัน สี่จุดเจ็ด พันล้านคนทั่วโลกนะครับโดยความร่วมมือในครั้งนี้คนทั่วโลกจะได้เห็นคำว่า Thailand Smiles with You บนหน้าอกเสื้อนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้ครั้งแรกในโลกตลอดฤดูกาล สองพัน
ขอโทษขอโทษ
ยี่สิบถึง สองพันยี่สิบเอ็ด หน้านี้ครับ
แค่ อยากจะให้คนไทย มีส่วนร่วมก็คือ การยิ้มของคนไทยอย่างที่ได้ได้เรียนไปว่า มีพลังนะครับแล้วก็เราอยากให้กำลังใจคนทั่วโลกนะครับผ่าน กีฬาแล้วก็ผ่านรอยยิ้มของคนไทยเองเพื่อไปถึงให้ให้กำลังใจกับคนที่ยังยากลำบากกับหลายๆประเทศรวมถึงเป็นการยิ้มเพื่อต้อนรับเมื่อเวลาสมควรที่เขาจะกลับมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพราะแมตช์แรกที่จะใส่ก็คือวันอาทิตย์นี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่แข่งกับแมนยูนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแมตช์แรกที่นักเตะเลสเตอร์จะใส่เสื้อตัวนี้นะครับ
สำหรับเสื้อรุ่นพิเศษนะครับ Thailand Smiles with You จะจำหน่ายในประเทศไทยจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวนะครับ ราคาตัวละ สองพันห้าร้อย บาทครับ และรายได้ทั้งหมดโดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ จะสมทบทุนการพัฒนาวัคซีน อาร์ เอ็น เอ เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ของคณะวิทยาศาสตร์และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีและโครงการเกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งจะเปิดให้จองผ่านทางเว็บไซต์ของ Thailand Smiles with You dot com ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เมื่อวานเปิด พรีออเดอร์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะที่ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายครับเลสเตอร์ที่มี หกสิบสอง แต้มจะเปิดบ้านเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มี หกสิบสาม แต้มนะครับ หากว่าเกมสุดท้ายเลสเตอร์เอาชนะแมนยูได้พวกเขาจะการันตีในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าทันทีครับ